อ่ะมาอยู่ผมเหมือนเดิมเลยกันในเกมที่มีชื่อว่า Enter the Gungeon ใน part ที่ 3 ก็บอกเลยว่าเรายังเหลืออีก 2 ตัวละครให้ไปลุยกันต่อใน part นี้ ซึ่งก็ไปกันเลยดีกว่า นี่มาแล้วรอบนี้เราจะได้เป็นคุณผู้หญิงคนนี้ The Convict อ่ะ Convict คืออะไรอ่ะเป็นโจรนะเป็นโจรนะเนี่ยเฮ้ยเป็นโจรด้วยเคียกเป็นนักโทษนี่หว่าโอเคตรงนี้ก็มีอีกคนนึงที่เราจะไปลุยกัน ซึ่งมีผู้ชมคนหนึงบอกผมมาว่าจริงๆเนี่ยมันมีหลายตัวเลยมีตรงนี้ยืนอยู่อาจจะมีตรงนี้ยืนอยู่ ซึ่งก็มีแบบหลายๆจุดเป็นเกมแนว Rouguelike อะนะซึ่งก็มีอะไรให้เราปลดล็อกมากมายเลย ซึ่งถ้าผมเล่นไปก็ปวดหัวแน่ ผมก็จะเล่นกัน4 part นั่นแหละ part ต่อไปก็เป็นของผู้หญิงคนนี้นะซึ่งเราจะมาลุยผู้หญิงคนนี้กันก่อนเลย ก่อนอื่นเราไปซื้อของซ้ายบนกันดีกว่าโอ้โหมาแล้วโอเคนี่คือห้องอะไรอ่ะ ว่าแต่ผมซื้ออะไรแล้วมันจะช่วยได้อ่ะมันจะดีอะไรไหมเฮ้ยเพื่อนแนะนำหน่อยดิเฮ้ยมึงเอาอะไรมาแปะหน้ากูไม่ค่อยฮาเลยว่ะโอเคมี RPG เฮ้ยไอ้ที่น่าซื้อไว้ก่อนเลยซื้อไว้ก่อนเลย RPG unlock แล้วโอเคเป็นการ unlock ของอะนะทอมสันก็ควรซื้อ ขวดก็ควรซื้อ gamma ray ควรซื้อหมดเลย อันนี้ก็เอามาบ้านกูรวยบ้านกูรวย เอามาหมดเลย แล้วกูก็เข้าไปเลยวู้ฮู้วู้ฮู้ผมลงมาแล้วโอเคคุณผู้หญิงนี่มีปืนอะไรอ่ะนี่เป็นลูกโม่นะ โอเคค่อนข้างเท่แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วมี molotov อยู่กดใช้ได้ ซึ่งก็ยังไม่ใช้ตอนนี้กดตัว spacebar เพื่อใช้โอเค มีให้ลงไปข้างล่าง
เฮ้อมาแล้วนี่บอกเลยว่าผู้หญิงเดือด ผู้หญิงก็โหดโอ้โหไอ้เหี้ยกูเกือบตายเมื่อกี้กูโดนอะไรวะนั่นน่ะ รับไปพอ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 งั้นมึงหกนัดในรังเพลิงพอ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 
จริงๆมีกี่นับวะนะผมนับก่อน1 2 3 4 5มี5 1 2 3 4 5แล้วก็ reload โอเคมี5นัด ใช้ได้
เฮ้อมาห้องขวาห้องโล่งๆเลยโว้ไอ้ดาบ คิดกูกลัวมึงเหรอมึงยิงไปไหนมึง เอาไปบอกเลยว่า part นี้กูยังคงโหดอยู่ว้าวโดนหนึ่งนัดไอ้เหี้ยกูเจ็บโอ้ เฮ้ยมันตัวอะไรวะนั่นอ่ะเฮ้ยมึงมาจากไหนอ่ะ
อย่าเพิ่ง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 กูไม่เคยเจอมึงมาก่อนเลยเฮ้ยอย่าวิ่งเข้ามาอย่าออกไปเอ้ยอ้าวตายแล้วอ้าวอ้าวอ้าวเชี่ย
เฮ้ยห้องนี้ต่อเลย
โอ้ยเกือบตกเกือบตกนี่คืออะไรรูปปั้นคุยได้ไหม นี่คืออะไรวะเนี่ยสุสานเหรอชายรูปปั้นสำหรับคนที่ลืมกระสุนแล้วนี่คืออะไรอ่ะ มันคือเชี่ยอะไรเนี่ยผมทำอะไรได้เนี่ยปล่อยไปแล้วกัน
เฮ้ยโอ้จ้าโว้โว้กลางโต๊ะดันดันดันเฮ้ยมีผีปืนผีโว้อย่าเพิ่งกระโดดข้ามโต๊ะก่อนแล้วปิดไว้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเคเคลียร์ไป2โดดเข้า
ซ้ายมา
ข้างหน้าไม่มีมีขวา
เฮ้ยดันโต๊ะไปเฮ้ยปั๊บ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 ปืนเดียวกับกูเนี่ย ยิงที่ร้านทำไมเฮ้ยเชือกขึ้นมาแล้วโว้ทำมีกันไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกระสุนมาเฟีย
โอเค
ผีมาเฟียเข้าไปไปชิดตัวโอเคตอนนี้เคลียร์มีขวาให้ไปกูเข้าแบบไม่ลังเลค้างข่าวเหี้ยมึงโดนกู เอาไปกิน
มาเพิ่มผีมาพันนี้เจอแต่ผีเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยจ้าหัวหัวหัวนี่เสียงปืนไอ้สัตว์ปั๊บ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 
เอาเลือดมาเฮ้ยทำไมทางหน้ามันยาวจังวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยมีผีหลอกปะเนี่ย
เฮ้ยไม่เอาผีหลอก
ผมกลัวผี
ไอ้ปลาบู ปลาบูว้าวว้าวเยอะเฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นบนอู้เกิดมาแล้ว
เราจะต้องมีสติเราจะต้องมีสติ
บอกเลยว่าเล่นอย่างนี้
โอเค
ขวามือมีซ้ายมือมา
ขวาไม่มีนี่หว่ามีแต่ซ้าย
มึงควงมาดิไม่โดนกูหรอกโว้วมันโดนระเบิดอะไรวะนั่นเอามันตายแล้วเอาเชี่ย
ข้างบนนี่ล็อกเหมือนว่าไปไม่ได้แต่ซ้ายไปได้เราจะเดิน
เข้าไปแบบนี้เลย
โอ้ โอ้โอ้มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ฮะมันคือห้องอะไรวะเนี่ย ห้องพักเฉยๆเหรอโอเคเข้าข้างบนแล้วกันไม่น่ามีอะไรข้างล่างโอเคขวามือปิด
มีซ้ายมือมาวิ่งไปเพื่อพลิกโต๊ะก่อนแอบหลังโต๊ะมามึงก็ cover เหมือนกันเหรอมึงก็ฉลาดนี่แกสุดเฮียแต่มึงตายแล้ว
โอเคขวามือมีคุณลุง
มันมีลุงสองคนเลยวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร
แต่กูเข้ามาแล้วอ๋อเป็นห้องใหญ่ๆ
โอเค นี่คืออะไรอ่ะปืนยิงลูกหิมะและนี่ก็คือสว่าน9999ให้พ่อมึงซื้อนะเฮียผมกะว่าจะซื้อเกาะเพราะเรามีกุญแจละ1ดอกโอเคนี่มันใช้25นะซึ่งเราก็ยังไม่ยุ่งกับมันมีแบงค์ด้วยโอเคเราเปิดปุ่มนี้ก่อนเราจะไปห้องอื่นกันก่อนดีกว่า
กูมาอ้าวเฮียเฮ้อมาแล้ว
โอ้ห้องบอสโอเคกูกลับเลย
เฮ้อลงล่างมาแล้วมีใครไหมมีกระสุน ว้าวลูกระเบิดเหรอ
เฮ้ยเชื่ออย่าเพิ่ง
เฮ้ยเผื่อปา molotov โอ้โหร้อนร้อน
โอ้ molotov กูโหดจังวะว่าแต่ molotov มันเลียยังไงอ่ะ
โอ้โว้โว้โว้
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างวะน่ะ
ไม่รู้แต่ผมเข้าขวามาแล้ว
โอเคมีปืนๆเฮ้ยมันคือเคี้ยอะไรอ่ะมันคือลูกระเบิดอ่ะเก็บมาเป็นการเปลี่ยนนะซึ่งเอาไว้
ขอปืนดี
ก็คือระเบิดอ่ะแหละมี molotov กับระเบิดให้เลือก molotov ช่างแม่งรายการใช้ระเบิดดีกว่าว่ามาหาแล้วคุณลุงผมมาขอซื้อเกาะนะผมไปละ
มานี่เลย
โอเคเราจะรีบไปตบไอ้นกเบื้อกนั่นกันโอเคเราจะรีบไปเลยมาไอ้นกเหี้ยมึงรีบลงมา
เฮ้อนกเบ่งกล้าม
นี่เหมือนเดิมเลยสูตรเดิมมีเห็นทุกตอนแน่นอน
Rapid Fire Raptor เกิดลิ้นกู
โอเคเหมือนเดิมเลยโอเค
ไม่ต้องคิดมากผมวิ่งไปมึงเอาไปกินมึงเอาไปหัวเชื่อหลบ เอ้ยมีถังระเบิดโอ้ต้องหลบต้องหลบต้องระวังว้าวถังระเบิดอันตราย เอาระเบิดกูไปกิน
เอาเฮ้ยว่าแต่เปิดปลาไง spacebar โอเคโอเคโอเค
ปะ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 
เอ้ยมันอยู่ไหนวะ
มึงอยู่นี่มึงเอาระเบิดกูไปเฮ้อเอาเชี่ยปลาไปแล้วมันอยู่ไหนอะ
ระเบิดผมหายไปแล้ว
อย่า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 ออกไป ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยระเบิด
แต่ระเบิดมาทำอะไรได้วะผมกด spacebar ไม่เห็นติดเลย มันคืออะไรอะ
ไม่รู้มันคืออะไรเฮ้ยแล้วไงวะเนี่ย
เมื่อไหร่มึงจะตายมึงตายให้กูสักทีกูไหว้อะกูขอร้อง เอาไปเอาไป
เฮ้ย โอเคมันตายแล้วโอเคผมเสียเลือดไปเหมือน2หลอดเพราะมันเกาะอีกหนึ่งอันนะซึ่งก็ไม่น่าใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่เราจะเก็บของพวกนี้ไปเฮ้ยมีเกาะให้ผมด้วยนี่สิว่าของดีอ่ะเอากุญแจมาให้กูด้วยเลย2ดอกพร้อมกับปืนอีกหนึ่งกระบอกโอเคนี่คือปืนอะไรอ่ะเฮ้ยไม่รู้อ่ะแต่โคตรเท่เลยวู้ฮู้กูมาแล้วโอเคซ้ายใกล้สุดเราจะไปซ้ายกันไม่ต้องเดินไกล
กูมาแล้วเอาปืนกูไปกินปั๊บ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 
เฮ้ยปืนดีนี่หว่าที่นี่ปืนโคตรดีอ่ะโอเคเรากด reload ไว้เอาใช้ปืนพกกันก่อนเพราะว่าปืนพกนี้ไม่ต้องเสียอะไรมากลงไป
ลงไปเซ่ลงไป
นั่นแหละไอ้เหี้ย
เฮ้อกูมาแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยบล็อกสลามเหลี่ยมชิบหายแล้ว
ยิงถังระเบิดโว้โดนลงข้างล่างก่อน
โอ้เหี้ยเหี้ยเลยเหี้ยเลย
โว้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่านิ่งนอนใจไม่ได้มึงยังอยู่
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โว้โว้โว้
โอเคตายหมดแล้วมีหัวใจให้ผมเก็บใช่ไหมห้องนี้ว่าแต่หัวใจอยู่ไหนอะ
อยู่นี่กูเดินผ่านมาได้ไงโอเคเฮ้ยลงล่างมาเข้าขวาไปเข้าขวาไปว้าวว้าวอะไรวะนั่นกับดักเหรอ ยิงไปอย่าเพิ่งไม่ต้องคิดอะไรมากยิงไปก่อนเดี๋ยวก็รู้เอง
กระสุนปืนผู้หญิงคนนี้บอกเลยว่าแรงมากแต่ก็แลกมากับการที่กระสุนนั้นมีน้อยนะซึ่งก็โอเคไม่เป็นไรยิงอยู่ดีอ่ะ
เฮ้ย
โอเคตัวนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมึงถือปืนด้วย
ว้าวว้าวว้าวมันยิงปืนได้
อย่าเพิ่ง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 
ก็แง่สิมันถือปืนมันก็ต้องยิงปืนได้สิวะ
ผมมาตายแล้วระเบิดโอเคข้างบนมีปืน
ว้าวว้าวว้าวเฮียกระสุนโจรสลัดว้าวว้าวหลบได้
เฮ้
ลงล่างไปลงล่างไป
โอ้ยนี่ล่วงมาเนี่ยจะไม่ล่วงแล้ว
ว้าวมึงอีกแล้วเหรอเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งว้าวว้าวให้โอกาสกูได้ตั้งตัวก่อนเฮ้ยเชื่อ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งผมสับปืนดีกว่า
ใช้ปืนนี้มึงเอาไปกินไอ้เหี้ยกูให้มึงคนเดียวเลยจนระเบิดปุ๊บฉีกหลบขวาหลบไปซ้ายหลบลงล่างบอกเลยว่ารอดชัวร์
ห้องนี้เคลียร์หรือยังมีใบเลื่อยด้วยไอ้ที่อันตรายจังวะ
เฮ้ยกูมาแล้ว
โอเคนี่คือห้องอะไรอ่ะ
ว้าวว้าวว้าวมันเยอะมันเยอะ เราจะเอาไอ้ผีก่อนยิงผีไปพยายามยิงผีให้โดน
ว่าแต่ผีว้าไปขวา
ผีว้าไปขวามึงจะหนีกูไปไหนว้าวระเบิดเฮ้ยสลามมี2ตัวแล้วไม่เป็นไรสลามมี3แล้วโดดข้ามสลามตัวหนึ่ง
โอ้โหเมื่อกี้รอดด้วยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกาะผมแตกนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
โอเคนี่มีของผมมีกุญแจพอดีเราเปิดไปเลยนี่คือปืนอะไรอ่ะไม่รู้คืออะไรเอามาดีกว่ามันคือ blooper แล้วว่าโค้ดยูบลูมันคืออะไรยิงสิโอ้ลูกซองโอเคสวยงามผมเพิ่งสังเกตนะว่าคุณผู้หญิงคนนี้ก็มีลูกซองอยู่แล้วด้วยอ่ะปืนเขาเยอะจริงๆว่ะ
เฮ้ยกูมาแล้วรอบนี้กูขอใช้ลูกซองหน่อยไม่ได้ใช้เลยมึงเอาไปกินเอาไปกูยิงกระจายเฮ้ยไม่ลืมดูกระสุน
ไอ้เชี่ยเอ้ยมัวแต่พูด
กูลืมดูกระสุนเลยเพราะมึงไอ้ข้างเขาเฮียเอาไปว้าวว้าวว้าวเข้าขวาไปโผล่ขวามาอีกที reload พร้อม
โอเคมี sniper มึงฉลาดมึงกูรอมึงยิง
กูเข้าไปชิดกูยัดเต็มเต็มเฮ้ยกระโดดหลบ ว้าวว้าวเกือบโดนให้อีกนัดหนึ่ง
เฮ้ยชิบหายมาจากระยะไกล
เข้าหลังกำแพง
สวยงามหยิบปืนพกขึ้นมา
หลบหลังกำแพงก่อน
โอ้โหตีกำแพงด้วยเมื่อกี้แต่กูรอดเฮ้ยชิบหายแล้วมันมา
เออ spark ตามเหี้ยอะไรวะนั่น
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าวหลบเอา spark กูไปไม่ใช่ spark นี่ว้าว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 เฮ้ยมันตายแล้วโอ้สองนัดโคตรแรงปืนที่นี่โคตรดีเฮ้ย sniper ชิบหายเต็มรถหลบว้าวเกือบไปโดนเอาไปกินหนึ่งนัดหลังกำแพงไปรอดตรงนี้รอดชัวร์หยิบปืนอะไรมาดีลูกซองกูให้มาลูกซองก็มากูบอกเลยว่าเอาไปเต็มๆเอาไปเต็มๆรอ peek ไป peek ไปขอนัดเอาไปกูรอเพื่อ reload ไอ้เหี้ยเวทโอ้ว้าวอย่าเพิ่งว้าวหลบไปรอดมึงไอ้เหี้ย
ข้างล่างมีอะไรขายไหมครับนี่คืออะไรสับปะรดเหรอมันขายแล้วมันทำอะไรได้อะมีหน้ากากกันแก๊สด้วยแล้วก็มี Jar of Bees ผึ้งอะหน้ากากกันแก๊สน่าสนใจในการสู้กับเมดูซ่านะซึ่งผมว่าผมจะขอรับหน้ากากกันแก๊สไว้ นี่คือของดีข้างบนเหลือ2ห้องเป็นห้องขวากับห้องซ้ายเราจะไปเคลียร์ขวาก่อนจะได้แวบมาซ้ายเลย
ไปขวาเลยมา
กูเข้ามาแล้ว
มึงเอาไปมึงเอาไปว้าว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  what the fuck what that what the fuck what that มันคืออะไรวะนั่นน่ะ ถึงเวลาเราต้องไม่งกของแล้วเราต้องงัดของที่เรามีมาใช้บ้างมามึงเข้ามา มึงเอาไปมึงเอาไปกูมีเยอะเฮียโผล่มาใหม่โผล่มาทำไมมึง
โอ้โหมันช็อตมันช็อต
ว้าวว้าวว้าว เตรียมหลบว้าวเกือบโดน เอาไปโอเคห้องนี้เคลียร์เอา spark มามันคือ blank ไอ้เหี้ย
ขึ้นมาข้างบนโอเคเป็นห้องบอสโอเคเราจะไปเคลียร์ห้องซ้ายกันก่อน
เฮ้อกูมาแล้ว
โอเคห้องนี้เป็นห้องโล่งๆเลย
ปั๊บปั๊บปั๊บยิงระเบิดกูขอแม่นๆรับไปเลยหมดเลยเขาเรียกว่าหมดกองเฮ้ยระเบิดมาจริงหลบเฮ้ยมันตามกูด้วยว้าวเกือบโดนกลางโต๊ะ เฮ้ยกด spacebar ชิบหายมา slime เฮีย reload แป๊บรอกู reload แป๊บ โอ้โห ปั๊บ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 บอกเลยว่าเละ
โอเคมีให้ซ้ายไป
บอกเลยไม่ต้องรอช้าเราจะวิ่งกระโดดเข้าไปเลย
โอเคห้องนี้มีเฮ้ยตัวเฮียอะไรมันน่ารักจังวะ
มึงน่ารักจังวะ
เฮ้ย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 
อันตรายอันตรายเรื่องคิด reload แป๊บมึงรอกูก่อนว้าวว้าวไอ้สอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคมันแตกแล้วโอเคถ้าเป็นสีม่วงน่าจะไม่เจ็บแต่ถ้าเป็นสีแดงน่าจะจุกอยู่โอเคโอเคสวยงามตัวคิดเลยมากตอนนี้ข้างบนมี
ปั๊บปั๊บเฮ้ยลงไปก่อน reload ว้าวว้าวเขาเรียกว่า peek snap snap ว้าวเกือบโดน
เฮ้ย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 โอเคโอเคเคลียร์เคลียร์
สายมี ไม่ต้องกลัวกูมาแล้ว เอาไปเอาไปบอลวู้ฮู้ reload ว้าวระเบิดไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
ยังต้องมาเจอเมดูซ่าอยู่ยังไม่อยากตายตอนนี้ ยังจะมีชีวิตรอด
คงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงผม warp มาเพื่อไปตบเมดูซ่า
หัวใจเดียวนี่แหละชิบหายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่ใช่เมดูซ่านี่หว่ามึงตัวเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ
ฮะ The Evil Eye Beholder โอ้โหเย็ดเคโคตรน่ากลัวแม่งมีกี่ปืนวะน่ะ
มึงให้รู้ว่ากูมีปืนเดียวไม่กูมีสี่กูให้มึงไปเลย
เฮ้ยคือเหี้ยอะไร
ว้าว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 อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับไอ้เหี้ยรอกูแป๊บนึงว้าวเว้ยคิวก่อนเดี๋ยวไม่ทัน reload เฮือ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 
ชิบหายแล้วมันเริ่มมาโอ้ยโดนไปหนึ่งนัดชิบหายแล้ว อ๋อไอ้พวกนั้นเราต้องยิงให้มันแตกโอเคได้เลยเข้าใจแล้วเข้าใจไม่ยากเข้าใจไม่ยากฮึบโดดลบโดดลบ วิ่ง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 โอเคสวยงามสวยงามสวยงามอย่าทำให้ดีอยู่ไม่ไหวก็เคลียร์ไม่ไหวก็เคลียร์อย่าไปหวงอย่าไปหวง ว้าวว้าวอะไรวะนั่นว้าววายกับล่วงว้าวไอ้เหี้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งว้าวเฮ้ยกระสุนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอะไรมันมากมายวะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้เหี้ยมึงให้กูตั้งตัวก่อนชิบหายไอ้นี่ก็ยิงกูจังเลยรอกู reload แป๊บสิ ยิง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  reload reload โอเคต้องรีบวิ่งไปซ้ายโดนลบหันไปยิงโอเคโดนลบโอ้กระโดดลงขวา ไม่อย่ายิงผม
โอ้
part นี้ผมว่าอาจจะดูจบไวไปหน่อยนะเพราะว่าบอสตัวที่2ผมไม่ได้เจอมันเลยก็อาจจะดูมึนๆนะซึ่งก็ไม่มีอะไรมาก part หน้าไปเจอกับผู้หญิงคนนี้กันดีกว่าสำหรับ part นี้ผมขอตัวลาไปก่อนผมไปละ